ถามเลย หนีมากี่วันแล้ว ได้กี่วันแล้ว
ผมยังจำไม่ได้พี่น่าจะอาทิตย์หนึ่งอะครับ
อ๋อหนีมาอาทิตย์นึงแล้วนะจากก่อเหตุปุ๊บก็มาเลย
ครับ
อ๋ออันนี้คือเรายอมรับเนาะว่าไอ้ตามข้อกล่าวหาเนี่ยคือเราทำตามข้อกล่าวหาเนาะ
ใช่ครับแต่คนที่สี่ผมยังงงอยู่เลยแค่
ทั้งหมดเรากี่คนน่ะที่เราคิดว่าเราการันตีมั่นใจว่าเราทำแค่สาม
สามคนครับ
อ๋อแต่ตามข่าวออกมาเป็นสี่เรางงเนาะ
เพราะว่าคนที่สี่วันนั้นแม่เขาก็มาต่อยผมคือไปเตะบอลแค่จับขาไม่เห็นคนอยู่เยอะแยะ
อ๋อ อ๋อคนที่สี่ก็คือเราแค่จับขายังไม่ได้ล่วงเกินอะไรใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแต่ยอมรับว่าทำไปสาม
แล้ว แต่อีกคนที่สามผมก็ไม่ได้มีอะไรกับเขาด้วย
อืม
แต่เขามีอะไรกับเพื่อนเขา
เออ เออ
ฮะ อ๋อเราไม่มีอะไรกับเราแต่มีอะไรกับเพื่อนเขาคนที่สาม
ปกติเขามีอะไรกันอยู่แล้วครับสองคนนั้นที่สองที่สาม
อ๋อ
เขาผ่านมาหลายคนแล้วที่เขาเล่าให้ผมฟัง
ก็คือผู้หญิงคนที่สองที่สามเนี่ยคือเล่าให้เราฟังว่าผ่านมาหลายคนแล้ว
ผ่าน ใช่ครับผ่านมาหลายคนก็แล้วก็เขาเลยถามกันว่าแล้วเคยทำกันเองไหมมันบอกว่าเคย
อ๋อ อืม
ก็เคยทำกันเอง
อ๋อแล้วคราวนี้พอมาถึงเราแล้วเราได้ทำไหมอ่ะ
ผมทำกับคนที่สองจริงแต่ไม่ได้ไปเย็ดไม่ได้อะไรเขาคือเขาบอกว่า
อ่ายอมรับ
เขาเคยอมของเพื่อนมาอะไรอย่างนี้มา
ออกมาเล่าให้เราฟัง
แล้วเขาบอกว่าแล้วเขาจะอมให้ผมด้วยเขาบอกงี้
แล้ววิดีโอถ้าตอนที่ไปจับ
อืม
ผมบอกว่า
5 นาทีผมจะสูยได้ไงบัดนี้พี่
ได้แล้วทีนี้เพื่อนเขาอ่ะอีกคนนึงอ่ะบอกว่าขอแจมด้วยดิผมบอกว่ากูไม่เอานะผมก็บอกงี้คือผมไม่ชอบมันอยู่แล้วไอ้คนนั้นอ่ะ
อืม
แต่มันก็เลยไปทำให้เพื่อนมันแต่ผมไม่ได้ทำให้มัน
อืม อืม
ที่เรามาอุดรนี่เราเป็นคนอุดรเหรอ
อืมเออทำไมเราถึงนี้มาอุดรเป็นคนอุดรหรือมีญาติอยู่อุดร
เคยครับ เคยเป็นคนอุดรครับ
อ๋อเคยมาอยู่อุดรแล้ว
เรามาหาใครเนี่ย
เอออันนี้มาหาญาติหรือมาหาเพื่อนมาหาใครมาหลบมาหลบอยู่หลบอยู่
ตอน
หรือมาหลบอะไร
กับใคร
ก็คือคนที่นี่ผมรู้จักหมด ก็คือแต่ก่อนผมเกิดที่นี่
อ๋อ อ๋อ
อยู่นี่จนอายุ20กว่า 22
มาหลบกับคนรู้จัก
ใช่ครับก็คือ
ไม่ได้มีญาติอยู่นี่เนาะ
จริงๆถามว่าหลบมันก็ไม่ได้ตั้งใจมาหลบหรอกแต่ก็คือตอนนั้นไม่รู้ว่าจะคิดอะไรก็เลยเดินออกมาเฉย
อืมยัง